สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลาร้าปลาดุกย่างกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีพริกจินดาสีแดงสีเขียว หอมแดง กระเทียม น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บเคี่ยว มะนาว ปลาดุกย่าง อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกทานคู่กับน้ำพริกปลาร้าปลาดุกย่างนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา เดี๋ยวเรามาทำการคั่วพริกหอมแดงกระเทียมมันก่อนเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาหอมแดงกับกระเทียมลงไปคั่วก่อนเลยค่ะ กระเทียมค่ะ หอมแดง ลงไปคั่วพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้กระเทียมกับหอมแดงของเรานะคะ เริ่มเป็นสีใสๆแล้วนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วอีกสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุกใสนะคะ มีสีเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาลงไปพักไว้ก่อนค่ะ พริกจินดาสีแดงสีเขียวนะคะ เผ็ดตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้พริกของเรานะคะ ก็เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วต่ออีกสักนิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้พริกของเรานะคะ ก็มีสีเหลืองนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงมาพักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอานะคะ หอมแดงกับกระเทียมที่เราคั่วไว้ลงไปตำเลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่พริกจินดานะคะ ตามลงไปเลยค่ะ โขลกต่อเลยค่ะ หอมแดงกับกระเทียมเราจะโขลกแค่พอหยาบพอนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก แต่พริกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องโขลกให้ละเอียดนิดนึงค่ะ โขลกพริก ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะเนื้อปลาดุกใส่ลงไปนะคะ เนื้อปลาดุกนะคะ เวลาเอามาทำน้ำพริกปลาร้าเนี่ย เนื้อปลาดุกอ่ะจะมีความฟูนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกปลาดุกต่อเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปทำการต้มน้ำปลาร้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อปลาที่เราโขลกกับพริกนะลงไปใส่ แล้วก็ปรุงรสชาติกันค่ะ ในส่วนของน้ำปลาร้าวันนี้เราใช้น้ำปลาร้าขวดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้น้ำปลาร้าปลาร้าที่เป็นปลากระดีเรามาต้มเองก็ได้นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวขอเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ ให้น้ำปลาร้าเดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อปลาใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่แตะปลายช้อนค่ะ ปลาร้าเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำตาลเคี่ยวค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ เราใส่ เพื่อตัดรสชาตินิดนึงค่ะ น้ำปลาร้าของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหรี่แก๊ส เดี๋ยวเราจะใส่ปลาที่เราโขลกไว้นะคะ กับพริกกระเทียมหอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าข้นไปนะคะ เติมน้ำสะอาดได้นะคะ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ พอเนื้อปลาดุกจะฟูค่ะ ตอนเราเอาไปตำน้ำพริกเนี่ยค่ะ มันก็จะดูดน้ำ ถ้าใครชอบน้ำเป็นแบบน้ำมากนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปได้อีกเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกรอบนึงก่อนนะคะ แล้วค่อยยกลง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาบีบมะนาว ใส่น้ำปลาปรุงรสชาติกันข้างนอกค่ะ เดือดแล้วเดี๋ยวเราปิดแก๊สและยกลงเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ ใส่ไม่เยอะ เพราะว่าปลาร้าของเราก็มีความเค็มแล้ว มะนาวค่ะ เราเตรียมไว้หนึ่งลูก เราจะไม่ได้ทำรสชาติเปรี้ยวมากนะคะ รสชาติน้ำพริกปลาร้าของเราก็จะมีรสชาติเค็มเผ็ดแล้วก็มีเปรี้ยวตามนิดนึงนะคะ เพื่อนๆปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีพริกกะเหรี่ยงนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลูกโดดลงไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยนิดนึงนะคะ ปลาร้าเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกปลาร้าปลาดุกย่างทานคู่กับผักลวกก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ